ขาย กระจงลูกกระจงนะ ใครกินเป็นมั่งเนื้อเก้ง เก้งกวาง ไส้อั่วบี้ก็ไม่กิน แคบหมูบี้ก็ไม่กิน แล้วเราจะซื้ออะไรเขาเนี่ย จะถามว่าบี้กินไหม ถามบี้ดีกว่า หมูป่า เราจะเอาอะไร เราจะเอาอะไรดี เห็ดเผาะ อันนี้แมลง ซื้อไปให้บี้ลอง โอ้ยน่ากิน แบบอบกรอบ เห็ดเผาะ ไม่มีมีดปอก บัวหิมะนะ ทำไมเนื้อเขาแดงแดง
ปลาเก้งกวางครับ
อ๋ออันนี้อะไรนะคะ
เก้งครับ
อ๋อเก้งเหรอว่าทำไมแดงแดง
เก้งกวางเลี้ยง
ขอบคุณนะคะ อ๋อเนื้อเก้ง นี่ไง อุ้ยลูกหมู ก็ตัวนิดเดียวอ่ะ เป็นหมูหรือหนู มีอะโวคาโดอยู่ข้างหลัง โอ้ที่นี่เขาขายกันเยอะนะ อันนี้ตัวอะไรคะขอโทษ
ตัวกระจงค่ะ
อ๋อกระจง
ไว้กระต่ายนะคะ
กระจงตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่นะ กระจง โอ้ไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่ ขอบคุณนะคะ ซื้ออะโวคาโดดีกว่า คนรอ ใครกินกระจงนี่มานี่เลยทุ่งเกวียนตลาดทุ่งเกวียนตลาดทุ่งเกวียน เดี๋ยวเราไปซื้ออะโวคาโดกิน ลูกไหนขายเท่าไหร่
ลูกไปตัวหนึ่ง
สั่งเลย อะโวคาโดโลเท่าไหร่คะ
อันนี้50อันนี้101จ้า
อ๋อ
มันมีนิวซีแลนด์กับ นั่น น่าไป2 โลไล่อีกลูกเดียวก็3
ปัตตะเวีย 70 หยดน้ำ50นี่
2 โล ตัวนี้เป็นนิวซีแลนด์จ้า
อ๋อ
จ้าสายพันธุ์นอกจ้ะแต่มันจะอร่อยมากความหนึบจะเยอะ
จากข้างนอก อันเนี้ยเหรอ สุกก็ยังไม่ได้ต้องไปเก็บ 2 วัน
คงจะเป็นวันสองวันนะจ้าเพราะมันเดินทางเนาะมองหิมะหรือคะ
ค่ะ
สอบรถเลย2 ถุงโล
เอารุ่นไหนดีอ่ะ
เอาไป2 ถุง เดียวค่ะ
ลูกไหนขายไงคะ
ลูกไหนโลละ 80 จ้า
ลูกไหนโลละ 80จ้า
มันฝาดไหม
ไม่ฝาดมันจะมีแบบอมเปรี้ยวแล้วก็หวานใช่
เปรี้ยวหวานหน่อย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็80 เหมือนกันจ้ะอันนี้เป็นไหนเชอรี่อันนี้ไหนดำ
80 ไหมดำไหมเชอรี่
ดำมันจะหวานกว่าเชอรี่
เหรอเอานั้นโลเดียว
จ้ะ อ่า
อันนี้โล
พี่ เอาไป100ไหมโล3 ขีด เผื่อให้
3 ขีด
จ้ะ
อ่ะ
100เนาะเอาเฉพาะหวานนะคะ
เอาหวาน ส้มส้ม เอาคัดไปอย่าเอาช้ำไปนะ
ไม่ซ้ำค่ะของมาวันนี้เลย
น้องไป ถุงเลยไหมถ้าหนูยกถุงยายคิดให้310เลย โอเคไหม
อะโวคาโดอยากกินเลยอ่ะ